ดูสภาพข้อเหวี่ยงครับนี่ดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆจานไฟใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งจานไฟนะครับซึ่ง อันนี้จานไฟหนักหรือว่าไฟแก่วะ เนี่ยที่มันขาดฝั่งจานไฟเนี่ย โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องร้อยโลบุรีรัมย์ของเรานะครับก็หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันประมาณ อาทิตย์หนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับน้องๆช่องก็ไม่ได้บินนะครับแต่ว่าพักผ่อนครับแต่ไม่ได้ไปเที่ยวเขาเลยวะเซ็งเลยแต่ได้ข่าวนะครับว่านี่ กลับไม่ถึงบุรีรัมย์นะครับผมแม่งข้อเหวี่ยงใช้มานานซะเหลือเกินหลายทริปแต่ว่าข้อเหวี่ยงนี่บอกเลยว่าใช้นี่ บางคนนี่เขาใช้ทริปละข้อเลยนะบอกเลยว่า รถก็ถามว่าทนไหมก็ใครที่ไปก็เห็นเลยครับว่าทนไม่ทนนะครับเวฟขาวคันนี้ใครที่ไปแล้วเห็นก็ลองคอมเมนต์กันมาด้วยนะครับทริปน้ำไม่อาบล่าสุดแต่ผมไม่ได้ไป นี่เดี๋ยวพามาดูนี่ทำร้านใหม่อีกแล้วรวยจัดว่ะนี่เดี๋ยวพาไปหา ทำอะไรนี่ ห้องนอนของกู <laughs> ไม่ใช่ห้องนอนของมึงหรอก นี่อ๋อห้องนั่งเล่นติดแอร์ไหม เฮ้ยสุดว่ะโอ้โห เอ้นี่ของมึงหรือเปล่าที่เขาจับข้างหน้าหมู่บ้านนี่ โอ้ยเยอะๆเนี่ย เฮ้ยเอ้ยน้องๆครับแบบโอ้โหเห็นเขาจับยาอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับอันตรายมากเลยครับก็อย่าไปยุ่งเลยนะครับยาเสพติดนะครับผมเลิกได้เลิกเคยผ่านมาแล้วเหมือนกันไม่ใช่ไม่เคยนะครับผมแต่ว่า อะไรไม่ดีก็เลิกดีกว่าบอกเลย นี่พาดูภายในห้องนี่ อันนี้จะทำอะไรบ้างนี่โครงการนี่ เฮ้ยไหนไปทริปน้ำไม่อาบเป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่ากลับไม่ถึงบุรีรัมย์เหรอเวฟขาวอ่ะ แต่ว่าข้อขาดอยู่ไหน ขอนแก่นโอ้โห
ขี่ไปขี่กลับเราไม่ได้ขี่เหมือนชาวบ้าน
แรงไหมแรงไหมคันนี้แรงไหมแรงไหมถามจริงเอา ไม่แรงแต่ลงฝูงนี่เดี๋ยวพี่พาไปดูข้อเหวี่ยงครับน้องๆว่าเป็นยังไงเอามึงใส่ข้อกี่ข้อนี่มึงผ่าเครื่องเปลี่ยนเหรอ อ๋อทริปแรกไอ้จุ้ยขี่ขาดนี่ดูสภาพข้อเหวี่ยงครับนี่ดูใกล้ๆนี่มาดูใกล้ๆอันนี้ขาดฝั่งไหนวะเดี๋ยวดูก่อน จานไฟใช่ไหม อันนี้เขาเรียกว่าฝั่งจานไฟนะครับซึ่ง อันนี้จานไฟหนักหรือว่าไฟแก่วะ เนี่ยที่มันขาดฝั่งจานไฟเนี่ย อันนี้ถามว่าใช้มานานไหมก็นานเลยครับผมอันนี้ชักเท่าไหร่ชัก5หรือชัก7ข้อนี้ ไม่แล้วอันนี้ข้อชักเท่าไหร่วะ ชัก5อย่าว่าผมโง่นะครับผมนี่พามาดูข้อเหวี่ยงคือ เขาดูกันยังไงเขาวัดระยะชักกันยังไงพี่ก็ไม่รู้นะครับผมนี่ ให้ดูนี่อันนี้มันจะอยู่กันอย่างนี้ที่จริงแต่ว่าอันนี้ขาดฝั่งจานไฟไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ลูกเท่าไหร่6 6ชัก7ใช่ไหมที่ไปหรือว่า6ชัก5อ๋ออันนี้ข้อชัก5ใช่ไหมแล้วข้อชัก7อยู่ไหนวะ ไอ้ข้อชัก7อยู่ไหนวะ อ๋ออันนี้ข้อชัก7แล้วข้อชัก5ที่ขาดล่ะ อ๋อเอาก้านเอาอะไรออกแล้ว อ๋อคือก้านมันยังใช้ได้อยู่นะครับก็เอาไปใส่อีกข้อหนึ่งเพราะว่ามันเป็นก้านแท้หรือเปล่าวะไม่รู้อาจจะเรียกไม่ถูกนี่พามาดูเครื่องมันก่อน เครื่องครับเสร็จแล้วครับประกอบโคตรเร็วเลยบอกเลยนี่ อันนี้เครื่องมึงใช่ไหม อันนั้นน่าจะเครื่องลูกค้าครับสีวาล์วใกล้เสร็จแล้วของใครวะเครื่องนั้นวะ อ้าวใช่เหรอ อันนี้สีวาล์วเพิ่งรับมาเฮ้ยได้ข่าวว่าไปทริปแล้วได้งานกลับมาด้วยเหรอ รถใครวะรถใครวะ ลูกค้าโคราชนะครับไปทริปใครบอกว่าไม่ดีนะครับไปทริปแล้วได้งานติดตัวกลับนี่คือแบบดีนะครับผม คนที่รอเสร็จแน่นอนอดใจรอหน่อยมันกำลังขยันช่วงนี้ ขยันแล้วกำลังเริ่มทำงานจะเป็นครอบครัวแล้วไงมีน้องแล้ว ใช่ไหม ตั้งชื่อยัง ใครอยากช่วยตั้งชื่อลูกไอ้หนุ่มนะครับก็ลองช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับน้องๆพี่ก็อยากตั้งชื่อเหมือนกันนี่พามาดูสภาพเวฟขาว อันนี้ยืนสเตอร์เบอร์อะไรที่ไปนี่บอกได้ไหม มึงยืนสเตอร์เบอร์อะไรที่ไปนี่บอกได้ไหม15 25โอ้โหก็ใช้สเตอร์ถือว่า ไม่ใช่รถแบบว่าวิ่งดูดใช่ไหมเป็นรถแบบสู้ลมใช่ไหมถ้าสเตอร์ อ๋อคือเป็นรถเขาเรียกอะไรรถล่องคันเดียวหรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องเห็นดูดบ้างแหละต้องมีจังหวะดูดบ้างแหละ ดูดตูด KR เฮ้ยแปลว่า ก็ต้องมีสัก180 190อยู่ในมือแล้วแหละดูจากทรงแล้วถึงไหมวะ น่าจะถึงอยู่นะครับ ว่าจะให้ GoPro มันไปนะครับน้องๆแต่มันออกไปก่อนนะครับไม่งั้นได้ดูแล้วว่ารถคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับวิ่งทริปแต่ว่าก็ลงคลิปไม่ค่อยได้ดอกไอ้พวกคลิปแบบนี้นะครับผมรู้สึก ไม่ใช่ว่าจะเอาไปขิงเขานะหมายตามมาตลอดเลยครับผมตั้งแต่ไปทริปมาแล้วลงคลิปไปว่าขี่รถอะไรอย่างงี้ เขารู้บ้านเนาะอย่าธรรมดาเลย ของคนอื่นบางคนก็ไม่รู้นะครับแต่อยู่นี่รู้สึก1 2 2 3 รอบแล้วอะที่โดนหมายอะบอกเลยก็ไม่ค่อยสบายใจหรอกนี่ คันไหนไปทริปมั่งรอดไหม X Max รอดไหม
รอดเหลือ
ยกจะไม่รอดได้ไงมันยกไป เห็นอยู่พี่มีรูปหลักฐานให้ดูมันยกไปมันจะไม่รอดได้ไง อ๋อ แต่ระเบิดใช่ไหมอันนี้ก็ถือว่าข้อเหวี่ยงไม่ใช่ระเบิดคือข้อมันใช้มานานแล้วด้วย อันนี้ข้อใหม่คิดว่าทนไหม
อยู่ผมขี่ไง
แต่มันขี่โหดจริงว่ะไม่ได้พูดเล่นนะบอกเลย
ถามมาถามคนที่ขี่ตามในคลิปถ้าเขารู้เขารู้แล้วขี่ไง
เขารู้อยู่แล้วว่าขี่ยังไง
โอ้ไม่มียกคันเร่งครับ เอ็กแบกเปิดคือถอยเกียร์ใส่ตาม
เฮ้ย
เกียร์อาร์เปิดคือถอยเกียร์ใส่ตามอย่างเดียว
ใช่ไหมมึงกูเชื่อมึงไม่ได้วะ อันนี้จะทำอะไรใหม่ step ต่อไปเนี่ยที่ประกอบนั้นคือลูกเท่าไหร่ที่
เหมือนเดิม 6 ชัก 5
6ชัก5เหมือนเดิม
เกียร์ทำไมไม่มีตังค์
ไม่อยากลอง up step บ้างนี้กูเห็นชัก5เขาอยู่ยากกันแล้วนะเว้ยเขาทำเป็นพวก70ชัก 7ชัก9อะไรอย่างนี้หรือเปล่าเขาทำ
แล้วแต่ ก็ไล่ชักเจ็ดแล้วท้ายไม่แรงอะไรไม่รู้อะไรไม่โดนมั้งไล่ชักห้าท้ายแรงกว่า
อ๋อ คือเราอาจจะไล่ไม่โดนด้วยบางที
แต่ชักเจ็ดของเขาเร่ง ต้นยิงแรง
อันนี้ใช้หัวฉีดเบอร์อะไรบอกได้ไหม
ได้
หัวฉีดเบอร์อะไรคันนี้ น้ำมัน E85
ไม่ต้องบอกเบอร์บอกว่าเขาฉีดใช้430 ซีซี
ใช้ 430 ซีซีแล้ว กล่องล่ะ
เดิม
กล่องเดิม กล่องเดิม map ช่างกี้ map ให้แล้วมีอะไรอีกคันนี้
มีอะไรข้อ
ไม่มีอะไรเรือนข้อก็ช่างกี้
ฟ้าให้สปีด
ฝา high speed อ๋อแต่ว่า high speed นี่เรามาทำใหม่ไหม ก็ส่วนใหญ่นะครับผมก็เห็นทุกคนแหละหลายๆคนก็เอาซื้อฝา high speed มาก็เอามาทำใหม่เกือบทุกคนแหละ ก็
นี่กล่องเดิมไม่แต่ไม่เชื่อว่ากล่องเดิม
เดี๋ยวดูดีกว่าว่ากล่องเดิมหรือเปล่า อ๋อนี่คือเรือน250ใช่ไหมอันนี้
กล่อง
เดี๋ยวดูกล่องหน่อยทำไมกล่องมันหลายใบยังไม่พอ เขากล่อง ขึ้นเขากล่องทางยาวกล่องอะไรอย่างนี้นะมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ
กล่องขึ้นเขาไงขึ้นเขาทำ
อันนี้ขี่ขึ้นเขาปกติไหมคันนี้
ปกติขี่เลย
ไม่แก๊กไม่ลั่นไม่อะไรเลย
เขาเลย
เฮ้ย
หน้าเขาขึ้นไม่ได้เขาตั้ง
นะเขาขึ้นไม่ได้เขาตั้งด่านกูได้ข่าวมาอยู่
หลังเขาแม่งชันยิบหาย
แล้วได้เข้าป่าอ้อยเขาไหมที่ไปนี่
เข้า
เขาเห็นเขาว่าเป็นวัยรุ่นป่าอ้อยกันเยอะปีนี้ก็พี่ก็พลาดนะครับเดี๋ยวปีหน้าว่ากันใหม่ แล้ว โง่เท่ว่ะดูผมจอดล้มนี่ให้ดู
ร้านหาเจอ
สติ๊กเกอร์อะไรวะ อย่าดูดไอ้สัตว์แต่มึงก็ดูดเขาเหมือนกันนะบางที
จุดแค่
นะ ก็ดูด ดูดคือดูด นี่ดูดคือดูด โอเค แล้ว X Max ทำไมไม่ใส่ท่อไปดีไปวะ ไอเรือหางยาวนี่ไหนขอดูหน่อย นี่ครับพาดูท่ออันนี้ท่อยืมเขามานะครับผมนี่ ไม่เคยมีของตัวเองใบนั้นก็ยังยืมเลยที่อยู่กับรถนี่ X Max ไม่ได้บอกไอ้ท่อมันแพงด้วยทำไมกล้าให้ยืมกันง่ายๆแต่วะ อ๋อรู้ใจรู้ใจนิดหน่อยยืมได้เบิกได้ นี่นะครับถ้าใส่ท่อใบนี้ไปนะไม่ต้องถามนะครับว่าที่เขาโพสต์ดงโพสต์ด่านะครับก็ ถามว่ามันดังไหมมันก็ดังนะครับแต่มันอยู่ที่จิตสำนึกคนที่ขี่รถมากกว่านะครับว่าจะขี่ยังไงถ้าในเมืองก็ไม่อยากจะหัวเท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเป็นนอกเมือง
ก็ยกลง การขี่เข้าในเมืองไม่เคยขี่ยกขึ้นสไลด์
แต่ถ้านอกเมือง
ขี่เลี่ยงเมือง
แต่พูดถึงก็ขี่เลี่ยงเมืองเอาดีกว่านะครับผมเพื่อเป็นการที่ไม่ให้เขาด่าไปมากกว่านี้นะครับอันนี้เขาด่าชิบหายไว้วอดเลยบอกเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ชีวิตเด็กแว้นต้องงี้แหละเรียกเด็กแว้นดีกว่าเขาเรียกอะไรวะ ล่าสุดเขาด่าว่าอะไรวะลืมแล้ว อะไรขยะมีเยอะมีเยอะเขาด่าแม่งเยอะชิบหายเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเมื่อใจมันรักไปแล้วนะครับก็ทำไงได้เนาะคนเรามันไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณชอบแบบ แต่งตัวก็จะซื้อแต่การแต่งตัวถ้าชอบรถก็แม่งก็ทำแต่รถผมเห็นเลย ต่อให้รวยแค่ไหนถ้าเขาชอบรถเขาก็ทำแต่รถนะครับแต่เขาอาจจะไม่ค่อยขี่แล้วบางทีทำจอดโชว์จอดเล่นแต่คนมันชอบอะจะให้ทำยังไง ไปเดี๋ยวขอเก็บท่อเก็บอะไรก่อนไปเดี๋ยวพาไปชมกันต่อ นี่นะครับข้อฝีมือช่างจุ้ยจุ้ยอันนี้ใครขี่ขาด อันนี้ของเองหรือใครขี่ขาด นะ อันนี้ของเองหรือใครขี่ขาด เองหรือเปล่า โอ้โหนี่นะครับให้ดูสภาพข้อเหวี่ยงคือการขี่รถนะครับทำรถซิ่งอ่ะบอกเลยทำใจไว้รอเลยบอกเลยโคตรเปลืองพวกข้อวงข้อเหวี่ยงนี่ นี่ให้ดูที่มันขาดดูรอยใกล้ๆนี่ อันนี้ฝั่งจานไฟก็ไม่รู้นะครับว่า มันจะใช่หรือเปล่า คือเห็นเขาบอกกันว่าแต่มันก็อยู่ที่ว่าใช้งานมานานไม่นานด้วยนะแต่เขาบอกว่าถ้ารถ จานไฟมันหนักเกินไปหรือว่าไฟแก่เกินไปข้อเหวี่ยงก็จะขาดฝั่งจานไฟบ่อยกว่าฝั่งไอเขาเรียกอะไรวะคัดหน้าเนี่ย ฝั่งแขนคัดนี่ เขาเรียกอะไรไม่รู้อาจจะเรียกไม่ถูกนะครับบางที แต่ว่า ฝั่งนี้มันจะขาดเพราะแรงบิดส่วนใหญ่บางคนเขาก็จะทำ เขาเรียกอะไรวะที่มันประคองตรงเนี้ยที่มันล็อกอ่ะก็ไม่รู้นะครับว่าคนเราใช้แบบไหนใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางทีแต่ให้ดูดิ สภาพแขนอันนี้ก็บิดเรียบร้อยแล้วแต่อันนี้อัดก้านไปใส่อีกคันหนึ่งเรียบร้อยแล้วเพราะก้านมันยังใช้ได้อยู่อย่างก้านอันนี้ ก้านอันนี้ก็ยังใช้ได้นี่หว่ายังแน่นอยู่เลยจุ้ยไม่อัดออกวะ ก้านก็ยังไม่ถือว่าพังนะครับอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ก็ นั่นแหละต้องรอดูนะครับว่า step ใหม่จะเป็นไง step ใหม่ก็ยังเป็น6ชัก5แล้วก็ จะลองไล่ชัก7อีกรอบดูนะครับตอนแรกบอกว่าไล่ชัก7ไม่รอดนะครับก็เดี๋ยวรอดูตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับชัก7เดี๋ยวรอข้อเหวี่ยงก่อนกำลังทำข้อเหวี่ยงอยู่แต่เครื่องที่ประกอบตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว6ชัก5เหมือนเดิมเดี๋ยวลอง test ให้ดูนะครับว่าวิ่งประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวรอดู โอเคนะครับสำหรับรถที่กำลังทำอยู่นี่ก็ อีกหลายคันเลยก็เดี๋ยวรอตามคิวนะครับผมใครที่รอได้ก็อดใจรอนิดหนึ่งนะครับผมมันก็บอกมางั้น ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับแล้วก็นี่ ได้ดีมาอีกแล้วคันหนึ่งอันนี้ของไอ้หนุ่มนะไม่ใช่ของผมก็คือได้รถมาทำรถเชงอีกแล้วคันหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวพาดูคันนี้ในอนาคตด้วยดูสภาพตอนนี้ก่อน นี่ตอนนี้ยังบ๊อบบ๊อบอยู่เลยนะครับผมก็ไม่บ๊อบหรอกมันไม่ได้ล้างมันก็เลยดูเก่านะครับรถมันจอดนานนะครับผมคันนี้ ก็เดี๋ยวรอชมกันนะครับผมสำหรับใครที่มารับชมคลิปนี้แล้วอยากดูเครื่องไหนอยากดู step ไหนอยากให้ทำ step ไหนก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำคลิปกันแล้วนะครับตั้งแต่ตอนนี้ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไป ชมคลิป โหดๆมันๆเลยก็เดี๋ยวติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมวันนี้พามาดู ว่ารถระเบิดเป็นยังไงไม่ใช่ระเบิดดิแค่แขนขาดนะครับผมไม่ถือว่าระเบิดถ้าระเบิดนี่ต้องก้านขาด ลูกแตกวาล์วขาดอะไรพวกนี้นั่นจะเรียกว่าเป็นรถระเบิดนะครับผมก็นั่นแหละใครที่ไปทริปอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็โรคช่วงนี้เยอะด้วยอะไรด้วยก็อย่าลืมป้องกันตัวเองนะแล้วกันก็คือ มันห้ามกันไม่ได้หรอกของเนี่ยบอกเลยพี่ก็อยากไปนะครับผมไม่ใช่ไม่อยากไปแต่ว่าติดงานติดธุระนิดหน่อยนะครับพักผ่อนด้วยเลยไม่ได้ไปก็เดี๋ยวเจอกันใหม่น่าจะเป็นทะเลเดือดนะครับผม ก็ อย่าลืมนะครับ ดูแลตัวเองกันดีๆช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้วก็รักษาตัวเองกันนิดหนึ่งนะครับผมไปลาไปก่อนนะวันนี้ดีครับบ๊ายบาย